สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lifewithfarang ค่ะ วันนี้เพชรแต่งตัวเรียบร้อยแล้วจะพาเพื่อนๆไป นิทรรศการพืชและสัตว์ประจำปี 2023 จัดขึ้นที่สนามเบนเต็ง jakarta ตอนกลางค่ะ มีเพื่อนๆแนะนำมา ขอบคุณมากเลยนะคะที่แนะนำให้เพชรไปพืชและสวนแห่งนี้ เพราะว่า ตัวเพชรเองเป็นคนชอบดอกไม้ต้นไม้มากเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เราพร้อมแล้วเราก็ไปด้วยกันเลยค่ะ ไปเลย Ini saya harus pergi ke pameran tanaman.
Pameran.
Let's go. Ayo. ตอนนี้เพชรก็มาถึงอยู่หน้า งานนิทรรศการพืชสวนของ indonesia แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน วันนี้ก็มากับน้องซี นี่มากับน้องซีเช่นเดิมจ้าไปโอ้โห
เริ่มต้นมาก็อุ้ยมะม่วง
นี่ ดูมะม่วง แมงกะ มะม่วง <laughs> แจมบูแจมบู
แต่ที่บ้านชมพู่บ้านเขาอร่อย
ชมพู่หรือฝรั่ง
เขาอร่อย
เนาะ จลุก จลุกคือส้ม เจอพี่เคยพูดเจอลูกไม่ได้ มันต้องมีรอเรืออยู่ในลิ้น พูดดิเจอมีรอเรืออยู่ในลิ้น
เฮ้ยแต่ที่เขมรมันน่าจะพูดได้นะ
โอ้ย สวยอ่ะ สวย สวยอะไรนะ จันฉิก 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 จันฉิกสวยเธอ สตรอเบอรี่อ่ะซีสตรอเบอรี่ อะสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ผึ้งตอมดอก Terima kasih Pak ฮะ
Matahari apa?
Saya orang Thailand ค่ะ <laughs>
อ๋อก็ orange นี่แปลว่าอะไร
แปลว่าคน Orang หรืออาซินน่ะ แปลว่าคน เป็นคนไทย ฮะ ไม่ต้องการแล้วใช่ไหม มีเยอะแล้วใช่ไหม เออ ต้นพริก นี่ต้นพริก โห ถ้าพี่นี่
Itu kerja kepanasan itu, Bu.
นี่ นี่ หัวละพาเปล่า
Eh, Bapak adem sian itu
แดดร้อนเขาบอก
kakinya.
เอารูปอยู่ในร่ม
<laughs> Nah gitu ya sini ya.
ตีมากาซี่ป้า <laughs>
Iya, sian ya. Kenapa panas ya?
เฮ้ยสตรอเบอรี่
Panas ya.
Say hello นะ Hello Hello
<laughs> Diam, diam aja. <laughs> Eh.
Sleepy งานที่เพชรเดินอยู่นี้เป็นงานประจำปีนะคะ เป็นงานที่จัดโชว์สวนพืชผัก ปุ๋ย เครื่องมือทำสวน สัตว์เลี้ยง กระต่าย สัตว์เลื้อยคลาน แล้วที่คุณสามารถหาของว่างแบบดั้งเดิมได้ที่นี่คือการักเตอร์ แน่อะ
ก็สาระแหน่นี่แหละ
ทำไมมันหยิกจังอะ
กับบ้านเขา มิ้นท์นั่นแหละ
อืม ใช่
ก็นั่นแหละมิ้นท์ก็สาระแหน่อันเดียวกัน
อ่า
แต่เพียงแค่ใบมันอาจจะหยิกหน่อยแต่น่าซื้อนะสิค่ะจะซื้ออยู่
ไม่ แล้วพวกเนี้ยภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ก็นั่นแหละเงินไหลมากับกำไรเพจ
ว่าน ใช่ปะ
ว่าเออใช่ว่าน
ใช่ว่านปะ โห คนซื้อฝรั่งเหรอ ชมพู่
ชมพู่
ซื้อนั่นน่ะ โอ้ งาม ถ้าพี่ไม่ได้ไปไทยพี่ได้ซื้อกุหลาบแล้วเนี่ย
ซีไม่กล้าซื้อต้นไม้ต้น
เขาปลูกกันยังไงให้มันงามอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่พี่เพชรอันนี้ใช่ใบ
ใช่ใช่
สงสัยซีจะได้อาหารกิน
จริงๆซื้อต้นเล็กๆอ่ะ20,000เองประมาณ45 บาทหูยดูมะม่วงนี่
อุ้ยใหญ่มาก
เขามีวิธีการคนเกษตรอะนะ ปะ มังกะ หูมังกะ Saya orang Thailand asli Thailand หู Banyak banyak big big Bahasa Indonesia big Banyak อ่ะ banyak <laughs> โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มากโอ้โหโอ้ mangosteen manggis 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 ว้าว <laughs> Jeruk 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 โอ้โห มังเกตมังคุดอะ มังคุดมังเกตมะม่วงมังกะ โห สุดยอดอะอันนี้ต้องคนมีบ้านนะเนอะไปปลูกแล้วก็ไม่ออกลูกแบบเขาหรอก
ไปปลูกก็นั่นแหละถ้าลูกเขาตายไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
โอ้โห มาไปหาร่มก่อนแล้ว อ๋ออันนู้นห้องน้ำ โอ้ย berapa
20.000 per kilo.
อุ้ย not on อ่ะ
Ah,
Semua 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 อ่า 20 45 บาทต่อกิโลเธอ
Ini per kilo. Wah, nih.
นี่ เลือกได้เลย
เอาพี่เป็กจะซื้อเลยใช่ไหม
พี่จะซื้อ 45 บาทต่อกิโล
เอาด้วย
มา เพราะว่ามันต้องบีบอะ
อย่า
Matang, matang.
อย่า
Yang matang.
อ่า
เอาฟัง
Manggis
Ya, manggis.
manggis
เอามังกี
Ya.
20
1 kilo.
Dua kepuluh dua kepuluh sepuluh dua sepuluh
Ah,
20.
20.
20
Ah.
20,000
<laughs>
<laughs> ดอกว่า
20
Iya.
อ่า
20,000นี่ dua
พ่อหล
Ah,
puluh dua puluh
Ya.
20.
sepuluh
ดัว
20 manggis
Iya.
indonesia
Ah, Bogor.
Tester, tester.
ฮะโบโก
Ah, dari Bogor.
Iya.
Bogor Country ya.
โบโกอ๋อ
Bogor Jasinga.
Iya.
Bogor Country ya.
Ah.
มาจากโบโกนะ
Iya, Bogor.
Kota kota
Oh ya, kota
Ah.
โบโกโต kota ว้าวอ๋อ
Bogor.
saya cuba cuba cuba
Boleh, boleh, boleh. Silakan.
Tester boleh, boleh,
Ah.
Boleh boleh แปลว่า
boleh, tester boleh.
อ่า
ได้เลย boleh
ได้ boleh
Ya.
Ah, boleh.
boleh bisa
Nih, bisa.
boleh
Ya di review, review.
Oke.
ว้าว
มาอุ้ยเนื้อสวยมาก
Nih. Wah.
ว้าว
Ayo.
วุดสีไม่สวยนะเปลือกอะแต่เนื้อสวยอะ
เปลือก เนื้อสวยมากเลยอะเนี่ย
อ่ะ Pertama saya coba manggis Indonesia ครั้งแรก
อืม
ไม่หวานเจี๊ยบแต่มีเปรี้ยวๆหวานๆ
อืม แต่ถ้าไทยมันจะออกหวานอมเปรี้ยวกว่านี้
อร่อย Enak อร่อย
Terima kasih.
อร่อยอร่อย
พี่เลือกในร่มไว้อร่อย
อร่อย
ไทยแลนด์อร่อยอร่อย
ไทยแลนด์
อร่อย
Enak enak
อ๋อ
แอนนาใช่
อร่อย
ไทยแลนด์ yes
อร่อย
เออเออ
อร่อย
ครับครับ
ครับครับ yeah
ครับ
แย่ไทยแลนด์
yeah Thailand
Thailand.
นั่นแหละ
ครับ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 
ไทยแลนด์
ครับครับ it mean yeah
โอเคไม่รู้1 กิโลยัง
Ya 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 ครับ
กิโลเดียวเองเหรอ
ไม่รู้ก็อยากได้เยอะกว่านั้น อยู่
Ah, kurang, kurang.
เลือกได้เองแล้ว 45 บาท ก็โอเคอยู่นะราคาไม่ต่างกับไทยนะ
ไม่กลัวว่าจะหก ไม่ได้ต่างกัน
เราเลือกได้ด้วย แล้วก็พ่อค้าใจดีด้วยอ่ะฮะ Discount discount <laughs> discount discount
โอ้ได้เยอะ จัง
Oke ya. Ah,
จะเอา 1 โล
1 กิโล
udah ya.
พี่เพชรจะเอา
Ah.
45 บาท
เดี๋ยวเถอะว่าถูกมา
กินเพลินๆไปก็เปรี้ยวอ่ะ Cash bisa?
Ya,
อ่า
cash.
OVO bisa? Credit card bisa?
<laughs>
No, no, no credit card เหรอ Tidak, tidak.
Ah, tidak terima kredit card.
อ่ะ saya
Oh,
เอาอีกแบบพี่เพชรจะได้สอง
udah.
One and half half
Ah, 1,5 kilo ya. Oke.
Satu เหรอ
อ๋อจะได้แค่
โลครึ่งโลครึ่งก็พอ One and half อันนี้เป็นมังคุดของโบโกนะเพื่อนๆ ภาษา indonesia เรียกว่ามังกิต
มังกิดอ๋อมังกิด
มังกิต
Manggis. Nah.
Dua kilo 2 กิโลก็40,000 รูเปีย 40,000 รูเปียก็ประมาณ 70 บาท 70-80 บาท โอ้ย no
อ้อย no
40,000 รูเปีย 90 บาท Terima kasih Pak. โอ้ what is that? เฮ้ย ทุเรียนเหรอ
ทุเรียนจะกินปะ
แพนเค้กเหรอ
Ah, pancake durian.
Terima kasih Pak.
อ๋อ terima kasih
Sama-sama.
Semoga hari ini menyenangkan.
Ya.
Sampai jumpa. <laughs> อุ้ยองุ่น Bahasa Indonesia
Anggur.
อังแบงกิต
Manggis. Anggur.
อังกรุนองุ่นไทยไทยองุ่น
Anggur. Ya.
Bahasa Indonesia
Anggur. Anggur.
Anggur. Terima kasih. โอ้ยภาษาไทย Bahasa ไทย Bahasa Indonesia sama. In Thai องุ่น Bahasa Indonesia anggrun กรุน anggrun <laughs> เฮ้ย Sama sama
นี่ไงมันมีทุเรียนพี่เพชรแต่มันจะแข็งไหม
เออ โอ้โหแต่มันน้อยไปอ่ะ
<laughs> มันจะแข็งไหมแค่นั้น
อ๋อ
Orang Thailand.
In Thai มะม่วงมะม่วง In Indonesia mangga อ่า Sama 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 ฮะ Sama saya suka durian เออ
Durian di sana apa namanya?
Di sana
Sama, sama ya.
เอาซัม มา
Itu ya Thailand sama.
คุณเลือกลูกไม่ใหญ่ให้เราหน่อย
Montong.
ฉันอยากด
หมอนทองเอียนู
Yeah.
Iya.
A little bit.
Small small sedikit sedikit
อ๋อก็
Orang
Sedikit แปลว่าน้อยๆ
Tarik ini kita mau nyobain.
Iya boleh lah. Ih, putih. Putih.
เขาแก่เนาะ
Putih.
ฮะ Putih
Iya,
Putih แปลว่าอะไรวะ
tidak oren. Ren, no ren. Ya.
อุ้ย
No yellow, white, white.
เละเล ย
White, coba.
เละเลยบ้านเราต้อง
not yellow อ่ะ
Coba enak.
ขมอ่ะ
Kom,
Kurang.
no
kurang.
Muda
Muda.
Masih muda.
Putih นะ Putih คือสีขาว Putih yellow นะ Bahasa Indonesia yellow
Kuning.
Kuning kuning ฮะ
Kuning.
What color?
Coba. Coba ntar dulu. Red. No putih.
โอ้ ไม่ได้เลย
Putih lagi.
ไม่ใช่ทุเรียนในฝันเราแล้วล่ะด้วยฮะ
No, coba. Enak kan?
ยังไงก็ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าที่เขาเคาะก็ไม่ใช่แล้ว
No.
Good.
อ๋อแต่มันหวานนะ มันหวานแต่ว่ามันสีมันไม่ใช่เท่านั้นเองแต่มันสุกด้วย
Ah. Sama aja.
Coba amis tuh.
สีสนใจอะไรทับทิมเหรอเขาเรียกทับทิมปะ
ใช่ทับทิมซีจะเอาทับทิมสองสามลูก
Nih.
ทำไมมะม่วงที่เนี่ยเปลือกเขียวแล้วแต่ข้างในมันไม่เขียว
อืมข้างในมันจะเป็นมะม่วงสุกเนาะ
ฮะ เออนี่คือ indonesia สไตล์เนาะ
อืม
เปลือกเขียวเลยแต่ว่าเป็นมะม่วงสุก อ๋อเขาปอกเลย
อ๋อโอเค yes <laughs> อันนี้เขาขายยังไง
Bahasa Indonesia
Delima.
Delima.
Lima
Delima
Delima
Australia. Ih, Delima Spanyol.
โอ้โอ้
อร่อยอยู่พี่เพชรก็เดี๋ยวซีซื้อเลย
Spanyol, Spanyol.
อ่ะบุ berapa
บ้านเราปะ
35. 35.
35
One.
One ออกกิโลกรัม
No, no.
อ๋อลูกละ 70 บาท
One. 35.
Siji.
เท่าไหร่นะเขาโชว์อะไร again again
Ya.
Berapa
35.
35,000ลูกละ Saya mau coba
Mau. Coba boleh,
อ่า
boleh.
Cicip, cicip.
Boleh boleh
Keur mah mangga mah geus jarore, geus bagus mah dibawa.
Boleh bisa boleh bisa
Bisa. Bisa, boleh,
ขอบคุณค่ะ Terima kasih
Ya.
You want
Eh, good, good,
Good bagus
good, bagus.
Bagus. Indonesia.
Indonesia
Indonesia.
And ini
Thailand.
Indonesia.
Bagus
Jambu kristal.
อร่อยมันสุกแล้วแต่ว่ามันไม่นิ่มเกินไป
Nih.
Giliran bayar bingung lo.
แต่อันนี้เป็น แบบนิ่ม
Ayo lo, giliran bayar bingung lo pasti berapa nih
แต่ว่าถ้าว่าจะชอบ
ngomongnya?
แบบอย่างเงี้ย
อืม
Ayo.
Ah, ini tadi di
อันนี้สุก กินกับข้าวเหนียว
sakieu kita ya.
มะม่วงเธอ
Iya.
อันนี้แบบสุกเลยกินกับข้าวเหนียวมะม่วง
นัดกันนะอะไรเยอะ
Good.
Saya mau ini.
Mau berapa?
Sama ini.
Ini 40.
Berapa?
Ini 8 1. Mana?
8 sama 7.
Ente maksudna ieu sakilona 150.000.
นี่
Ajeng ieu, ajeng delima.
ไอ้
Ah, jeng delima, jeng delima.
Ajeng delima. 70 ajeng
Semuanya jadi 150.000.
เฮ้ย150เชียวเหรอ Too high อ่ะ
Kalau tinggi.
Discount please. Too high อ่ะ
harga pas.
สองลูก150,000 300 บาทนะ ลูกละ150 บาทนะ
Kasih tahu ini sama ini.
Om, ini
อ๋อ
ini.
แม่ได้ไปแล้วค่ะ
Dapat oleh-oleh.
แบงกะ Terima kasih Pak.
Iya, sama-sama.
<laughs> Sampai jumpa.
Iya.
อาฮ่าโอ้ยสองถุงสองถุงเกอเกอเกอไทยไปไปไป
พี่เจมส์เลยลืม
อ่ะไปเกอเกอเกอ <laughs> ขอบคุณค่ะ Terima kasih.
ลืมมา
Terima kasih.
Hati-hati.
เอ้ยค่ะ Senang bertemu. ขอบคุณค่ะ
Senang.
<laughs> อันนี้ขนุนนะ Jackfruit Nangka
Nah.
Nangka เก่งอ่ะ เป็นอะไรสักอย่างอะน้ำพุโชว์เวลามีเทศกาลอะไรอย่างนี้ เป็นน้ำพุโชว์ไปเข้าไปเลย นี่ไงของเล่นเด็กอู้
พาน้องไปนั่งเล่นเลย
มีของเล่นด้วย จาการ์ตาปูสัตว์เหรอ jakarta ปูสัตว์เออ ให้น้องเลนเล่นสักพักหนึ่ง เล่นไหมลูก ขี่ม้าไหม ขี่ม้า
ขี่ม้าไหม You want play
อ่า
น่ากิน แล้วน้องขี่ม้าเหรอ
อ่า Get in here, get in.
ไปไหม
มาไหม น้องเลน เข้าไหมลูก <laughs> นิทรรศการพืชและสัตว์ประจำปี 2023 จัดขึ้นที่สนามเบนตัง jakarta ตอนกลางค่ะ เปิด ให้บริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มตอนกลางคืนกันเลย ตั้งแต่วันที่ 15 กันยาถึง 16 ตุลาคม นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมบูธต่างๆของรัฐบาล หมู่เกาะต่างๆในรูปแบบสิ่งที่มีชีวิต
ตรงที่เพชรนั่งอยู่นี่ก็เป็นบูธโชว์ ของ ชาวทะเลค่ะ นี่ที่นั่ง โอ้โห ฮะอันนี้เป็นบูธชาวทะเลนะ หมู่เกาะชาวทะเล ฮะ มีอะไรกินมั่ง อ๋อ beach <laughs> beach อู้ kopi also saya mau jeruk jeruk dingin Dingin ผ้าบาติกอะบาติก indonesia อุ้ยที่นั่งดีมากเลยค่ะ ที่นั่งตรงนี้ดีมากเลย กล่องกระดาษทิชชู่แบบ สวยมากเลยอะ cantik cantik สวยงาม โอ้
Mana siapa yang mau?
มีน้ำส้ม มีบะหมี่
Nih.
มีกาแฟ Saya mau
Es jeruk Bu tadi.
jeruk
Es jeruk aja. Oke.
It's okay นะ Bisa
Bisa.
โอเค พี่นั่งตรงนี้ละ ได้ที่นั่งแล้ว เอาน้ำอะไรไหม นี่ก็เป็นน้ำส้มนะ Sweet sweet how to say in Bahasa sweet
Manis.
Manis manis อร่อยนะคะเนี่ย รสชาติดี ออกหวาน
Kalau di Thailand kebanyakan ini ya, jusnya jus apa namanya?
ไม่ออกเปรี้ยว น้ำส้ม
5.000.
Lima ribu lima ribu เลกุ้งมาด้วย โอเค Anaknya.
Senang bertemu, senang bertemu.
Satu, ya, satu, dua.
โอเค Sampai jumpa ah. Terima kasih, terima kasih ค่ะ Jalan-jalan ไปต่อพร้อมแล้วหรือยัง อุ้ย มะม่วงหายแล้ว <laughs> อ๋อ คนมาเพิ่มนะ Sampai jumpa ขอบคุณค่ะ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board.
Terima kasih. ว้าว <laughs> ของแถม ว้าว นิทรรศการพืชและสัตว์ Flona ประจำปี 2023 จัดขึ้นแห่งนี้เป็นกิจกรรมกลางแจ้งกลางโล่ง เหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าเด็กนักเรียนเด็กเล็ก แล้วผู้ปกครองสายเกษตร หรือว่าแม่บ้านออกมาหาผลไม้ทาน
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
ทุเรียน
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
ที ที โอ้ยดูพริกตอนนี้นี่เธอ อ๋อวาดรูป นี่เต้าหู้ราดน้ำยาขนมจีนถั่ว อ๋อ นี่มันต๊อกโบกินี่ ฮะ Korea food Korea
ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ด้วยอ่ะ
ขายเป็นกล่องนี่ Satu dua tiga empat
20.000.
Dua 20,000 Coba coba sedikit อันนี้เผือกอะมันเป้ อ๋อ ini เห รอ
Tempe dari kedelai.
Ini tempe
Bakwan.
Tempe
Tempe.
Where?
Nih tempe yang sudah jadi tempe ya.
อ๋อ อ๋อโอเค Satu satu tempe
Filipina.
Satu banana แล้วพี่อยากลองอันเนี้ย Satu
Satu.
Nah.
เออ for me
Nggak apa-apa.
Satu satu
Satu, satu.
Tempe banana.
ปีนังปีกัง
Pisang
เอาปีสั่ง
Sang.
Iya.
อ่า Buka
Oh iya. Maaf, awas banyak.
อ๋อใช่นึ่งเอากี่ลูก ห้าลูกก็พอ Five lima
5.000 5 biji.
6,000 แม่ช้อปปิ้งแล้ว 6,000 Kelapa muda Repair เหรอ Cellphone repair อ๋อ ลูกเล็กจังเลย Terima kasih ทำไมมันเล็กจังอ่ะ รู้ยัง ไปค่ะ นี่คือ1วันเต็มๆในสวนนิทรรศการการขายพืชผลไม้ แล้วก็เพลิดเพลิน1วันใน jakarta ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย มะม่วงที่ซื้อมาจากงานพืชผลนะ อันนี้ก็เป็นแมกเนตที่ได้มาจากงานพืชผลเช่นกัน เป็นโซนของ เสือ เป็นเสือ เดี๋ยวจะลองปอกมะม่วงแบบคนสวน เห็นเขาทำแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ นี่ โอ้โห สุกอะ สุกสุก เดี๋ยวมาลองชิมมะม่วงที่ซื้อมากันว่า จะอร่อยเหมือนที่ร้านหรือเปล่า หวานอมเปรี้ยวนิดนึงอร่อย แต่ชอบแบบที่ร้านมากกว่าที่ร้านจะดิบกว่านี้เบอร์หนึ่ง มะม่วงอินโด จะว่าไปอันนี้หน้าตาเหมือนของไทยนะ แต่ของไทยถ้าสุกนี่ก็จะออกเหลืองแต่มะม่วงอินโดจะเขียวตลอดปี อร่อย